สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 147 ไหม 147 นะคะ เค้กคิดว่าใช่นะคะ ถ้าพูดผิดก็ผิดนะ <laughs> โอเค Situationship เนี่ยจะไม่เหมือน Pick a Card เนาะ ก็จะไม่มีไพ่ให้เลือกนะคะ ให้ได้สับไพ่ตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านเป็นเรื่องราวเหมือนเดิมนะ ดูซิว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นของใครประมาณไหนนะคะ คือก่อนเดี๋ยวนี้นะ เวลาให้อ่านนะ เคจะพยายามแบบ บอกคุณไพ่ว่าแบบว่าเคขอเรื่องใหม่ๆบ้างนะอะไรเงี้ย ไม่เอาแบบพลังงานเก่าๆเท่าไหร่อะไรเงี้ย ขอเรื่องใหม่ๆบ้าง <laughs> แบบเขาเรียกอะไร เหมือนคล้ายๆกับเบรกอะค่ะ from break from เปลี่ยนพลังงานอะไรเงี้ย ให้เราได้ฟังเรื่องราวของใครก็ไม่รู้แต่เป็นเรื่องราวใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราจะตัดออกมาครึ่งนึงนะคะ แล้วก็อ่านเนาะ วันนี้ดูซิว่าจะเป็นเรื่องราวประมาณไหนนะคะ ใครที่รอคลิป 18 บวกอยู่เนี่ย เค้กกำลังเตรียมนะคะ ว่าเค้กจะเลือกใช้อะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวโดนแบนนะคะ ตัวคลิปเนี่ยโดนแบนไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าช่องโดนแบนเนี่ย เค้กก็จะคิดหนักนิดนึงนะคะ <laughs> หรืออาจจะต้องกลับมาถ่ายหน้าเค้กเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เดี๋ยวรอดูก่อน ว่าจะยังไงนะคะ คุณกับเขาเนี่ยได้พบเจอกันผ่านการทำงานนะคะ หรือเจอผ่านเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ย คือแบบไปทำงานไปสังสรรค์หรือว่าไปเจอกันกับเพื่อนไปงานแต่งหรืออะไรเงี้ย แล้ว มีโอกาสได้เจอกันผ่าน บุคคลที่เป็นคนกลาง middleman นะคะ อาจจะเจอผ่านเพื่อน เจอผ่านงาน เจอผ่านอะไรเงี้ย คือมีเรื่องที่ทำให้ได้มาเจอกันนะคะ เป็นงานเลี้ยงฉลอง งานที่ทำงาน หรือว่างานแต่ง หรือว่าไปกินข้าว กินเหล้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เจอกันนะคะ คุณเนี่ย ตั้งตอนที่ได้เจอเขาเนี่ย คุณรู้สึกหัวใจเต้นแรงมาก รู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่ได้เจอคนที่ทำให้ใจเต้นแรงขนาดนี้มานานแล้วนะคะ แล้วคุณรู้สึกเหมือน energy เป็น energy ใหม่ๆ เขาดูไม่เหมือนแฟนเก่า ไม่เหมือนคนรักเก่า ไม่เหมือนคนที่คุณเคยแอบชอบอะไรเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่า ฉันอยากรู้จักเขามากกว่านี้อะไรเงี้ย <laughs> แล้วเขาเองก็ดูสนใจคุณนะในตอนที่เจอกันครั้งแรก หรือได้คุยกันครั้งแรกอะนะคะ ดูเขาดูสนใจคุณแบบ เป็นความรู้สึกแบบ เอ๊ะ คนนี้ดูมีอะไร ดูน่าสนใจอะไรเงี้ย แล้วคุณก็คือ เคสรู้สึกว่าคุณน่าจะชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอหรือได้คุยนะคะ เขารู้สึกว่า โห คุณนี่น่าทำความรู้จัก แล้วก็เคสรู้สึกว่าเขารู้สึกกับคุณในเชิงที่เหมือนยำเกรงอะค่ะ ใช้คำว่ายำเกรงก็ไม่ถูกนะ ขอใช้คำว่า ยังไงเดียวแบบ ขอโทษทีค่ะ เมื่อกี้มีสายเข้านะคะ เขารู้สึกกับคุณเหมือนใช้คำว่ายำเกรงก็ได้ แต่ถ้าใช้อีกคำหนึ่งก็คือ คุณดูเป็นคน ฉลาด เค้กใช้คำว่าฉลาดนะ เพราะเวลาเขาคุยกับคุณนะคะ เขารู้สึก พูดอะไรไปคุยอะไรไปแล้วคุณตอบ ในคำตอบที่ไม่ใช่คุยแค่คำไม่ใช่คุยแค่ผ่านๆ ไม่ใช่แค่ตอบเขาแค่เพราะว่าตอบให้มันจบๆไปอะไรเงี้ย แต่คุณตอบเป็นคำตอบที่เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะได้ยินจากคุณอะไรเงี้ยคุณ การคุยกันของคุณกับเขาอะค่ะ มันทำให้เขาได้เห็น มุมมองของเรื่องบางเรื่อง เป็นมุมมองใหม่ๆ จากการตอบคำถามของคุณ จากการได้คุยกับคุณนะคะ คุณให้เขาได้เห็นในอีกมุมนึง มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรนะ อาจจะเป็นเรื่องแบบเรื่องง่ายๆอะ แต่ว่า คุณตอบเขาไม่เหมือนที่คนอื่นตอบ เช่นแบบ อันนี้แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะ สมมติว่าวันนี้เขาพูดว่าแบบ วันนี้แบบฟ้าสว่างเนาะ ฝนคงไม่ตก อะไรเงี้ย แล้วถ้าเขาถามคุณว่าคุณคิดว่า ตอนบ่ายๆเนี่ย ฝนมันจะตกไหม อากาศจะเปลี่ยนไหม อะไรเงี้ย แทนที่คนอื่นๆเนี่ย เขาคงจะตอบว่า ไม่ คงไม่เปลี่ยนหรอก ก็คง สว่าง แล้วก็อากาศดีแบบนี้ไปจนตอนเย็นอะไรเงี้ย แต่คุณน่ะอาจจะตอบแบบนี้เหมือนกัน แต่คุณจะมีเหตุผลอื่น มาสนับสนุนนะคะ เช่นแบบ <laughs> ก่อนออกจากบ้านน่ะ จริงๆวันนี้คุณเช็คแล้วนะ ว่าวันนี้เนี่ยมันค่อนข้างแบบ อากาศสดใส sunny day อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ย แต่จริงๆอะอากาศมันมีโอกาสที่มันจะอากาศจะเปลี่ยนอะไรเงี้ย ในเรื่องของกรมอุตุหรืออะไรเงี้ย คือคุณจะตอบเขาในเชิงที่ คิดแล้วตอบ แล้วก็ชวนคุยต่อ ไม่ใช่ตอบแค่พอให้จบๆไปอะค่ะ แล้วเขายิ่งสนใจในตัวคุณมากขึ้น ยิ่งอยากรู้ว่า อันนี้เค้กพูดตรงๆนะ เค้กคิดไม่ออก เขาอยากรู้ว่าอะไรอยู่ในหัวคุณอะ คือเขาอยากรู้ว่าทำไมคุณดูเป็นคนธรรมดาที่แบบเก่งจัง ทำไมดูเป็นคนที่มีอะไรซ่อนอยู่ มีอะไรที่น่าค้นหามากมาย ประมาณนั้นนะคะ คือถ้ามองเผินๆน่ะ เวลามองเข้าไปในงานเลี้ยงแล้วคุณนั่งอยู่อะ คุณอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ ถ้าได้คุยด้วยอะ คุณจะเด่นมาก เด่นแบบเด่นเหนือคนอื่นเลยอะค่ะ คุณเก่งมากจริงๆอะไรเงี้ย จาก energy ที่ได้ แต่คราวนี้เนี่ย จากใบนี้นะ ตัวคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะถ่อมตัว หนึ่งถ่อมตัวนะคะ ไม่ได้ยอมรับว่าตัวเองเก่ง แล้วก็ไม่อยากยอมรับด้วยว่าตัวเองเก่ง เพราะคิดว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้ แล้วก็สอง เครู้สึกว่าคุณค่อนข้าง จริงจังกับชีวิต มากกว่าภาพที่ทุกคนมองเข้ามา คือคนอื่นอาจจะมองว่าคุณ เขาเรียกอะไรอะ คุณก็จริงจังในชีวิตระดับหนึ่ง แต่คุณก็ชิลๆสดใสอะไรเงี้ย แต่ตัวคุณน่ะ มองตัวเองในรูปแบบที่ว่าคุณจริงจังมากกว่าที่คนอื่นคิด จริงจังกับชีวิต จริงจังกับการคิดเรื่องนั้น ตัดสินใจเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะใบนี้ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค ตัวคุณมีเป้าหมายในชีวิตแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพนะคะ Ten of Pentacles คือการ มีงานที่ดี มีครอบครัวที่มั่นคง แต่งงานมีลูก แล้วก็มีทุกอย่างที่มันครบอะค่ะ ครบสมบูรณ์ ไม่ต้องรวย ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องแบบ perfect ก็ได้ แต่ขอให้มีครบ แล้วก็อบอุ่น ประมาณนี้นะคะ แต่เอาจริงๆนะ คุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในตัวเองอยู่พอสมควร เขาเรียกนะ ambitious อะแบบว่า ก็ถ้าเรายังอายุน้อยหรือเรายังมีความสามารถเนี่ย แล้วเราสามารถเติบโตในตำแหน่งได้ แล้วทำให้มีเงินเดือนเยอะขึ้น แล้วมันมั่นคงเนี่ย ทำไมเราจะไม่ทำล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามหน่อย อะไรเงี้ย คือคุณเป็นคนที่ถ้าได้ ก็ดี คือถ้าได้แบบ perfect เลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่หน้าที่การงานน่ะ คุณก็โอเคนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ย คุณก็พอใจในสิ่งที่คุณมี คราวนี้ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย เขาอะไม่ได้มี เขาเรียกอะไร ไม่ได้มีความทะเยอทะยานมากเท่ากับคุณ เขารู้สึกพอใจในสิ่งที่เขามีอยู่ และเขารู้สึกว่าไอ้ที่ที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันนี้ ตอนที่เจอคุณเนี่ย มันดีแล้ว อะไรเงี้ย แต่เค้กบอกไว้นะ คุณเป็นคนใหม่ๆในชีวิตเขาที่เข้ามาแล้วทำให้เขาได้เห็นมุมมองอีกหลายๆมุมเนาะเกี่ยวกับชีวิต คราวนี้เนี่ย มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ที่เขามีอยู่เนี่ยมันไม่พอ มันไม่พอ หรือเขาอาจจะ ใช่ ทำให้เขารู้สึกว่า จริงๆเขาก็อายุประมาณนึงแล้ว แต่ว่า ใช่ สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณคิดอะ มันถูก แต่ทำไมเขาถึงไม่คิดแบบคุณนะ ตอนที่เขาอายุเท่าคุณ เขาเวลาไปทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณนะทำให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วอะ ชีวิตเขามันยังไม่ได้ perfect ชีวิตเขามันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น และเขายังสามารถทำให้ตัวเองดีขึ้นได้มากกว่านี้ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเห็นทางสว่างในเชิงนี้อะ ในเชิงที่เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนแนวคิดการพูดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เค้กรู้สึกว่าคุณสองคนเพิ่งเจอกันไม่นาน รู้จักกันไม่นานเองอะ แต่ว่าคุณทำให้เขา เห็นอะไรหลายๆอย่างได้มากเลยอะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ powerful มากนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่อดทนด้วยนะ คุณไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ และการที่คุณอดทนไม่ยอมแพ้อะไรง่าย และเป็นตัวของตัวเองสูงมากเนี่ย มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ที่เขาเป็นอยู่หรือมีอยู่เนี่ย มันยังไม่พอจริงๆ คือเขาไม่ได้เอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคุณ แต่ว่ามันเหมือนกับการได้คุยกับคุณน่ะ ทำให้เขามีแรงบันดาลใจในการเลือก เฟ้นหาหรือทำในสิ่งที่เขาควรทำ สิ่งที่มันดีที่สุด สิ่งที่ดีต่อตัวเขาเองและครอบครัว ครอบครัวคือพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ตัวเองได้เจอหรือได้พบหรือว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดมา ประมาณนั้นนะคะ เขาไม่เสียใจเลยกับการที่ ได้พูดคุยกับคุณ ได้รู้จักกับคุณแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะคะแค่รู้สึกว่าอีกไม่นานหลังจากที่คุณคุยกันได้ประมาณแบบ พักใหญ่ๆคุณจะได้รู้ความจริงในเชิงที่ว่า คุณคุยกับคนที่เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว ประมาณนั้นแต่เขาไม่ได้มีความตั้งใจใดๆที่จะทำให้คุณ เจ็บปวดเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณน่ะ เหมือนจะได้ไปรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับเขาเข้า ซึ่งเอาจริงๆตัวเขาไม่ได้ปิดบังนะ ใช่เขาไม่ได้ปิดบังคุณและเอาจริงๆการที่คุณได้รู้จักเขาและได้คุยกับเขาอะค่ะไม่ว่าจะคุยในเชิง กิ๊กแฟน คนในความลับหรือว่าแค่เพื่อนร่วมงานแค่เพื่อนสนิทหรืออะไรเงี้ย เขาเป็นคนที่ เข้ามาทำให้คุณ เห็นคุณค่าและรู้สึกภูมิใจมั่นใจในตัวเองมากขึ้นไปอีก เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เคยถูก treat หรือว่า ได้รับคำชมอย่างจริงใจจากใครเลยคุณจะได้จากคนคนนี้แล้ว เขาจะทำให้คุณมีพลังในการสรรสร้างสิ่งต่างๆในเชิงที่ดีทำดีกับชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเครู้สึกว่าเขาไม่ได้ปิดบังอะไรคุณนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกถ้าคุณไปส่องตามโซเชียลหรืออะไรเงี้ยคุณจะได้เห็นความจริงบางอย่าง เกี่ยวกับตัวเขานะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่แหละ แต่เค้กยิงออกไปในเชิงที่ว่าเขาอาจจะมีแฟนแล้วมีคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเนี่ย มันเป็น energy เนาะแล้วไพ่ก็ออกมาเฟิร์มไพ่อันนี้กลับหัวเนี่ยแปลว่า คุณรู้เลยว่าหลังจากที่คุณรู้เรื่องเขาในเรื่องบางเรื่องเช่นเขาอาจจะแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วแต่อยู่คนละที่หรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าโอเคนะแน่นอนหนึ่งคือเขาไม่สามารถมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้สอง ต่อให้คุณรู้สึกดีๆกับเขานะต่อให้คุณรู้สึกนะคุณก็ยังจะรู้อีกว่าไม่เขาไม่ใช่คนที่คุณต้องการอะไม่ใช่คนที่คุณจะแต่งงานแล้วมีแต่งงานหรืออยู่กินหรือมี Ten of Pentacles ด้วยอะค่ะที่แบบมีครอบครัวที่สงบสุขอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่คนคนนั้น คุณรู้ลึกๆว่าคนที่คุณตามหาเป็นอีกคนหนึ่งที่คล้ายคนนี้อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้ว่าคนที่เป็นคู่ของคุณน่ะมีอยู่แต่ว่าไม่ใช่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนคนนี้เนี่ย พอเขา สิ่งที่เขาอยากจะขอหรือไม่เชิงขอหรอกหนึ่งคือเขาไม่ได้หวังให้ ไม่ได้หวังอะไรจากคุณหรือเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่ทำให้คุณเสียใจอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวเขาเนี่ยยังมีความรู้สึกอีกว่าถ้าหาก เขาสามารถมีคุณในชีวิตได้ในเชิงของมิตรภาพเพื่อนสนิทหรืออะไรเงี้ยเขาจะดีใจมากเพราะเราสองคนจะไม่มีวันเลิกกัน และเขาอยากขอบคุณคุณด้วยในเชิงที่ว่าคุณทำให้ ให้เขาได้มีพลังในการ ปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เขาเหมือนคนที่เก่งนะ แต่ว่าเขาหมดไฟไปนานแล้วอะค่ะ แต่คุณทำให้เขาแบบ ไฟลุกโชนอะไรอย่างเงี้ยในเชิงของการทำงาน การออกกำลังกาย การปรับหุ่น การเปลี่ยนชีวิตตัวเองอะไรอย่างเงี้ย คุณเปลี่ยนเขาไปในเชิงที่ดี ในเชิงบวก คุณหลังจากที่คุณรู้เรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาเนี่ยนะคะ ในที่นี้เนี่ยเค้กขอพูดเป็นเชิงของครอบครัวหรือว่าการที่เขามีแฟนแล้วนะ เค้กรู้สึกว่าคุณจะไม่เก็บเรื่องเขามาคิดมากอีก เพราะเอาจริงๆคุณก็คิดว่าคุณน่าจะเจอคนอื่นอะไรเงี้ย ไม่ได้เจอแค่เขาคนเดียว ประมาณนั้น แล้วก็คุณเองก็อยากเก็บมิตรภาพนี้ไว้นะคะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ คุณ make up your mind แล้วอ่ะ คุณจัดการจิตใจตัวเองแล้วว่าคนคนนี้เป็นได้แค่เพื่อน เป็นได้แค่เพื่อนที่ดี พี่น้องที่ดี เป็นคนที่ปรึกษากันได้นั่นนี่เรื่องงาน เรื่องชีวิต เรื่องอะไรเงี้ย แต่จะไม่ใช่คนรัก และคุณจะไม่พัฒนาเขาเป็นคนรัก เพราะฉะนั้นเนี่ย พอคุณตั้งใจ ตั้งจิตแบบนี้แล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกได้ แล้วมันเหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกได้ในที่นี้คือยังไง คือมันเหมือนกับว่า โอเค เขาไม่ได้หวังอะไรจากคุณก็จริง แต่เขาเสพติดการได้คุยกับคุณค่ะ ความหมายให้คือเสพติดการได้คุยกับคุณคืออยากคุยทุกวัน อยากคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้สัพเพเหระ ไม่ได้อยากพัฒนาไปเป็นแฟนหรืออะไร แต่ การได้คุยกับคุณน่ะ มันสนุก การได้คุยกับคุณมันเสพติด เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพลังบวก เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ ฉลาดอะ คุยด้วยแล้วน่าคุยต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เขาก็เลยอยากคุยกับคุณเรื่อยๆ แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็ โอเคคุยได้ แต่ว่ามันต้องมีเส้นด้วยอะไรเงี้ย แล้วบางครั้งอะ คุณอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองในเรื่องของการคิดทบทวนงาน ทำงาน พักผ่อนจากงานอะไรเงี้ยค่ะ เขารู้ว่าเขาไม่ควรขออะไรจากคุณ ในเชิงที่ว่าขอให้คุณรักเขาหรือเป็นแฟนเขาหรือไงเขารู้นะคะ แต่อดใจไม่ได้ อดใจไม่ได้ที่คำพูดมันอาจจะไม่ออกมา แต่การแสดงออกพฤติกรรมอะไรเงี้ย มันจะชัดเจนนะคะ คุณเองก็จะรู้สึกได้ว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ คือมันมากกว่าเพื่อนนั่นแหละ มากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่น้องนะคะ แต่คุณก็ยังยืนยันไงว่ายืนยันกับตัวเองด้วยและกับเขาด้วยว่าคุณอะ ไม่ได้คิดกับเขาในเชิงนั้นนะคะ อย่างที่เค้กบอกเพราะว่าคุณอาจจะไปรู้มาแล้วว่าเขา มีคู่หรือมีอะไร แต่เขาไม่ได้ปิดบังนะ แต่เขาแค่ไม่ได้พูดกับคุณแค่นั้นเอง คราวนี้เนี่ยตัวเขาก็คือค่อนข้างรู้ตัวเองอยู่ลึกๆอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ คุณไม่มีทางพัฒนาทางกายทางใจทางใดๆกับเขาแน่นอน เขารู้นะคะว่าคนแบบคุณน่ะไม่เลือกเข้าไปอยู่ในจุดที่เป็นตัวสำรองใครหรือเป็นตัวเลือกใครอะไรอย่างเงี้ย เขาเองก็พยายามนะที่จะ balance ตัวเองไม่ให้ก้าวข้ามเส้นไปหาคุณมากจนเกินไป ไม่ทำให้คุณอึดอัดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าเขารู้สึกกับคุณไปแล้ว ในขณะที่ตัวคุณก็คือค่อนข้างชัดเจน คุณอาจจะเลือกใช้วิธีในการคุยกับเขาน้อยลง แต่ไม่บล็อกนะ แต่คุณอาจจะคุยเขาน้อยลง ไม่รับสาย หรือว่าคุยข้อความก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรอย่างเงี้ย คุณพยายามจะคุยเฉพาะเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆ คุณถึงจะคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกเขาเสียใจนะ ที่เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ทำไมเขาไม่เจอคุณเร็วกว่านี้ เมื่อแบบ 4-5 ปีที่แล้วคุณไปอยู่ไหนมา ก่อนที่เขาจะแต่งงาน หรือก่อนที่เขาจะมีแฟนอะไรเงี้ย คือเขารู้สึกเสียใจเพราะเขารักคุณจริงๆ คือตกหลุมรักแบบที่ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็คุณเป็นคนที่ชัดเจน อะไรที่ ไม่ถูกทำนองคลองธรรมอะไรเงี้ย คุณก็ไม่เอา แบบ say no อะไรเงี้ยค่ะ คุณรู้ว่าลึกๆในใจอ่ะ คุณรับไม่ได้หรอก ถ้าสมมติวันหนึ่ง เป็นตัวคุณเองที่มีแฟนปุ๊บ แล้วไปรู้ว่าแฟนก็แอบคุยกับ คนอื่นในที่ทำงาน หรือแอบคุยกับเพื่อนตัวเองหรืออะไรเงี้ย คุณรับไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เครู้สึกว่าคุณก็เลยเลือกที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือคุณ ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ตัวเองไม่สบายใจอยู่แล้วค่ะ เพราะคุณรู้ว่ายังไงอ่ะ คุณต้องการครอบครัวที่มันแฮปปี้มีความสุข แล้วก็สามารถให้ความรักกับคนที่เรารักได้อย่างเต็มที่ และสามารถพูดต่อสังคมได้เลยว่าคนเนี้ย แฟนฉัน คนรักของฉัน สามีฉัน ไม่ใช่ว่าต้องมาคอยแอบคบ เปิดเผยอะไรไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากไพ่เนาะ แล้วก็ เขาไม่มีความสุขเลยนะคะ เขาไม่มีความสุขเลยกับการที่คุณ keep distance หรือว่ามีระยะห่างกับเขา แต่คุณน่ะ ชัดเจนแล้วนะคะว่าการที่คุณมีระยะห่างเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาคิดกับคุณมากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่น้องไงอะไรเงี้ย แล้วเขา cross the line อะค่ะ เขาไม่อยู่ในจุดที่เขาควรที่จะ ทำตัวให้มันถูกอะว่าเขามีแฟนแล้วนะ เขาไม่ควรจะโทรมาคุยกับคุณวันละหลายๆชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาพยายามนะที่จะ play cool <laughs> ก็คือ ทำเป็นแบบเฮ้ยฉันโอเค ฉันไม่เป็นไรอะไรเงี้ย พยายาม แต่ว่าจริงๆอ่ะ เขายังสนใจคุณตลอด แล้วก็ยังแคร์คุณตลอด ยังแบบอยากรู้เรื่องคุณ อยากคุยกับคุณ อยากให้ความช่วยเหลือถ้าคุณต้องการอะไรเงี้ย เสมอเลยด้วยนะคะ เขายังเป็นห่วง ยังคิดเรื่องคุณตลอด แล้วก็ตัวคุณเองอ่ะ พอคุณชัดเจนกับตัวเองแล้วอ่ะ มันหมายความว่าคุณก็จะไม่ต้องเสียใจกับเรื่องอะไร เพราะคุณตัดสินใจดีแล้ว แล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอะไรเงี้ย แล้วแค่รู้สึกว่ามันดีนะ มันจะทำให้ ในอนาคตหลังจากที่ความสัมพันธ์นี้มันแยกจากกันหรือว่ามันห่างๆไปอะไรเงี้ย 4-5 เดือนหลังจากนี้คุณก็จะไม่เสียใจ กับการกระทำของตัวเองอะค่ะ กับการตัดสินใจของตัวเองอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่เวลาผ่านไปอะอาจจะแบบเป็นปีหรืออะไรเงี้ย เขาอะยังคิดถึงคุณอยู่เลย ยังคิดถึง ยังจดจำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคุณได้ทั้งหมดอยู่เลยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณก็ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ ทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่วันหนึ่งอ่ะคุณจะได้เจอคนที่เขาพร้อมแล้วก็จะ into relationship อ่ะ ก็คือแต่งงานหรืออะไรเงี้ย ตามหวังตามฝันของคุณนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย เค้กมองว่าคุณจะได้เจอนะ Three of Wands เนี่ยการรอคอยของคุณเนี่ยค่ะ ก็รอแหละ รอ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  แล้วทีเนี้ย ในขณะที่รอเนี่ย คุณก็ทำนั่นทำนี่ของคุณไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการรอคอยเนี้ยจะสิ้นสุดลง ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณนะคะ แล้วคุณได้เจอคนคนนี้แล้วอะไรเงี้ย แล้วเรื่องความสัมพันธ์กับคนนี้จบไปแล้วนะคะ หลังจากที่จบนะ ประมาณ 5 เดือน 7 เดือน หรือ 1 ปีนะคะ 1 ปีเต็มอะไรเงี้ย คุณจะได้เจอคนนี้ คนนี้ก็คือ เป็นคู่ของคุณหรือเป็น Soulmate หรืออะไรเงี้ยค่ะ คนที่จะได้ลงเอยกันแบบที่คบหาระยะยาวหรือแต่งงานมีลูกอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไพ่หมดแล้วก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย